สวัสดีครับ ผมนายรุสดี หมัดเหล็มนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการเขียนวงจร การรับสัญญาณอินพุตโดยใช้โปรแกรม Proteus นะครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ก็เราก็เข้าที่โปรแกรมนะครับ ก็เราก็ได้เลือก PIC ก่อนนะครับ ก็วางไปนะครับ เราจะ ตั้ง อุปกรณ์ให้ครบก่อนนะครับ ก็ตามที่เราต้องการนะครับ ได้ไม่มั่วนะครับ ตั้งให้ครบเลยครับผม ใช้ Word นะครับครับโอ้นะครับ แล้วก็กาวนะครับกาว ตั้งให้ครบเลยนะครับ อุปกรณ์จะได้ ไม่ต้องมาตกค้างกันนะครับ นะครับเราก็ได้วงจรนะครับ ก็ อันนี้เราก็ต้องกลับหัวมันนะครับ ครับ บัวจะไอ ตามวงจรเลยนะครับที่เราได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ ขออภัยนะครับ อยู่ระหว่างกลางนะครับ เราก็โยงกันนะครับ โยงเส้นกันนะครับ โยงสวิตช์ที่หนึ่งเข้ากับเลข6นะครับ สวิตช์สองเข้ากับเลข7นะครับ ก็นี่ก็ ตามนี้นะครับ กดไปทีนะครับ แล้วก็กด double click double click นะครับ double click นะครับ จนถึงหมายเลข40เลยนะครับ แล้วลากไปเส้นหนึ่งก่อนนะครับ แล้ว double click นะครับ ก็วงจรก็ประมาณ วงจรที่ผมเคยมาสอนนะครับ คืออันแรกเลยครับ คลิปแรกเลยครับ ก็เหมือนเดิมนะครับตรงนี้นะครับ ก็ลากไปเส้นหนึ่งก่อนครับ ก็ double click นะครับ เดี๋ยวนะครับ ขอไปนะครับ ขอไปนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาเปลี่ยนไอ้ RX8 เป็น 220 นะครับ ครับผม โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องเขียนโค้ดก่อนนะครับ แต่โค้ดผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ เรากด compile นะครับ กดว่าโค้ดเราถูกต้องไหมนะครับ ก็กดไปเลยครับ ครับ ก็โค้ดเราได้เสร็จสมบูรณ์ครับ ไม่มี error นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ก็โอเคครับ เราก็เข้าไปที่ Proteus เหมือนเดิมนะครับ แล้วดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนนี่เป็น 20 นะครับ เรานำโค้ดมานะครับ PC เครื่องนี้นะ กดดับเบิลคลิก แล้วกดเข้าไปที่ .x นี้นะครับ เปิดนะครับ โอเคครับผม ก็เราจะมา รันดูนะครับ ว่ามัน error ตรงไหนบ้างนะครับเอาครับ เอาได้รันเลยนะครับ ก็ ผมจะกดสวิตช์ที่1นะครับสวิตช์ที่1คือนำสวิตช์เปิดไฟนะครับ เปิดหมายเส้นหมายเลข8นะครับ กดเลยนะครับ ครับก็ไอ หมายเลข8ตรงนี้ก็ได้ติดขึ้นนะครับ ถ้าเรากดสวิตช์ที่ตัวที่2ไอหมายเลข8จะดับนะครับ ครับก็คือ วงจรเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับผม ผมขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ